พระเสาร์จรย้ายจากธนูเข้าไปเดินในมังกร ย้ายจากธนูวันที่ 5 ธันวาคม 2563 เข้าไปเดินในราศีมังกรถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ส่วนผลเฉพาะจากพระเสาร์จรเข้าไปเดินในราศีมังกรระหว่าง 5 ธันวาคม 2563 ถึง 1 มีนาคม 2566 คาดว่าจะเป็นเช่นนี้ 1. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมังกร ออกจากมุมอับที่เป็นมาอย่างยาวนาน สู่ภาระหนักในการสร้างตัวตนใหม่ โดยทางชีวิตต่อไปนี้คือ จะต้องแบกภาระหนักเริ่มสร้างสถานะหรือตัวตนของพวกท่าน ด้วยความเหนื่อยยาก จนแทบจะถอดใจโยนผ้ายอมแพ้ก็มีแล้ว แต่ก็มีโอกาสช่วยจังหวะได้ดิบได้ดี ขนาดยศยิ่งพระยา ครั้นพอได้แล้วก็ยังทุกข์ต่อไปอีก แต่บางท่านที่เกณฑ์ร้ายแทรกเข้ามา อาจจะหมายถึงการตกจากตำแหน่งเดิม หรือถูกเชิญออกจากตำแหน่ง ช่วงเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ระเบิดเถิดเทิงของสถานะ หรือตัวตนของพวกท่าน เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 โดยผลสุดท้ายจะหมายถึงหน้าใหม่ของสถานะหรือชีวิตของพวกท่านอย่างมากมาย พระเสาร์จรทับลัคนาเช่นนี้ ระวังเครียด ป่วยทั้งตัวพวกท่านเองหรือคู่ครอง หรือหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลาย เช่น พ่อหรือแม่ หรือพี่น้องไว้อีกโสดหนึ่ง 2. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุม เตรียมรับมือเรื่องไม่คาดฝันทางการเงิน โดยพวกท่านส่วนใหญ่มียกเว้น มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ บางคนเฉียดหรือล้มละลาย หรือมีคนป่วยให้ดูแลยืดเยื้อ เหมือนติดคุกหรือถูกกักบริเวณด้วยความอึดอัด หรือมีศัตรูลับที่เป็นคนร้ายกาจคอยใส่ร้ายป้ายสี สรุปง่ายๆ เป็นระยะที่จะหาเรื่องสุขใจยาก และต้องพึ่งตัวเองสถานเดียวตามโฉลก ทุกบ่วาย ทรัพย์สูญหายจะจากไกล ลูกเมียและข้าไทยบ่มิได้พึ่งอาศัย คู่มือตีฝ่าพระเสาร์จรเข้ามุมอับของท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมไปจนถึงประมาณ 1 มีนาคม 2566 นั้น ตำราแนะนำว่าให้สู้ช่วงแรกและกลางเต็มที่ เพื่อที่ช่วงท้ายจะเริ่มนิ่ง โดยช่วงระหว่างนี้คือธันวาคม 2563 ถึงพฤศจิกายน 2564 คือช่วงที่เหมาะมากสำหรับพวกท่านที่จะตีฝากำแพงหรือวงล้อมของชีวิตทางการเงิน 3. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมีน เป็นหนึ่งกลุ่มคนที่พระเสาร์จรจะอวยคุณงามความดีให้สู่ช่วงโชคลาภใหญ่ จากการกลับมาสู้แล้วชนะอย่างหนักแน่นมั่นคง แน่ๆตามโฉลก ลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย มียกเว้นท่านที่มีเกณฑ์ร้ายอื่นแทรก เช่นระยะที่พระเสาร์เป็นกาลกินีจร โดยขอให้สังเกตโอกาส เกิดอาการสั่นสะเทือนราวแผ่นดินไหวในเรื่องโชคลาภ ความสำเร็จในชีวิตของพวกท่านสักเรื่องสองเรื่อง คือระหว่าง 5 ธันวาคม 2563 ถึง 29 มีนาคม 2564 และระหว่าง 27 กันยายน ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 4. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษ เริ่มรอบใหม่ของชีวิตการงาน เช่น บางท่านเริ่มทำงานหรือได้งานใหม่ ที่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องฝ่าฟันมากมาย แต่บางท่านทำงานมานาน อยากหยุดด้วยเหตุผลต่างๆ สำคัญคือในระหว่างนี้คนในวงงานอาจมีปัญหากัน แล้วกระทบถึงท่านด้วย ระวังฟืนไปตามโฉลก ให้เกรงไฟ ศัตรูใหญ่จะทำนรงค์ การต่อสู้รอบนี้ขอให้หวังไว้ว่าปลายทางคือความมั่นคงของอาชีพการงาน โดยระยะที่จะมีปรากฏการณ์ใหญ่สั่นสะเทือนระดับเกิดแผ่นดินไหว ในกิจการ งาน กงสี หรือชื่อเสียงเกียรติยศ รวมถึงพ่อหรือแม่ คือตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 5. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤกษ์ โชคและผู้อุปถัมภ์เริ่มกลับมา ความอึดอัดในบ้าน วิถีหรือทางชีวิตค่อยๆลดลง แต่ระยะนี้ถ้าหาอะไรได้หรือได้อะไรดีๆ ต้องเก็บรักษาไว้ให้ได้ ตามโฉลก หาลาภได้แต่เก็บไว้ไม่ยืนยง ให้สังเกตระยะเกิดภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว หรือเปลี่ยนแปลงใหญ่ในทาง วิถีชีวิต โชค คดีความ ความเชื่อ ต่างประเทศ การเรียนระดับสูง การเดินทางใกล้ไกล บางช่วงเป็นเรื่องงาน ชนิดสั่นสะเทือนไปทั้งชีวิต จะเกิดระยะ 5 ธันวาคม 2563 ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 6. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมถุน เริ่มหยุดดวงแตกที่ทุกๆยากๆเกี่ยวกับคู่ครอง หรือบรรดาหุ้นส่วนชีวิตทั้งหลาย เข้าสู่สภาวะใหม่ คืออาจเดือดร้อนเรื่องเงิน ภาษี ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ต้องจ่ายเงิน หรือมีเรื่องความเป็นความตาย หรือไปเกี่ยวข้องกับของเก่า สิ่งเก่า หนี้เก่า ถ้าโชคดีพระเสาร์เป็นสีจร บางท่านได้มรดก เป็นระยะที่ตำราบอกควรระวังฟืนไฟเอาไว้บ้าง ขอให้สังเกตว่าตั้งแต่ 5 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 จะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างมากในเรื่องการเงิน มรดกหรือทรัพย์ของหุ้นส่วนชีวิตของพวกท่าน ภาษี ความตาย 7. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกรกฎ เดือดร้อนเรื่องคู่ครองหรือหุ้นส่วน คือกลุ่มที่คนได้เสียในชีวิตด้วยอาการต่างๆเป็นหลัก บางท่านขนาดกินไม่ได้นอนไม่หลับ ถอยอาหารบริวารจากไป แต่มีเหมือนกันที่บางท่านแต่งงานหรือได้คู่ตอนอายุมาก หรือได้คนเป็นม่ายหรือคนสูงอายุ ควรระวังเรื่องในบ้าน ครอบครัว กงสี บ้านที่ดิน รถเก๋ง การเรียนพวกท่านด้วยที่อาจมีเรื่องหนักใจให้แบกภาระ หากจะลงทุนควรพิจารณาระยะยาว หรือบางท่าน บางช่วงที่ดวงตกอาจมีเรื่องราวหรือเจอกับคดีความต่างๆได้ ทั้งเราฟ้องเขา เขาฟ้องเรา โปรดสังเกตประมาณ 5 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ชีวิตคงจะสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นด้วยเรื่องคู่ครอง บรรดาหุ้นส่วนชีวิตในระดับแผ่นดินไหวเลยทีเดียว 8. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ เป็นกลุ่มที่โชคดีจากพระเสาร์จร ย้ายราศีรอบนี้ที แต่ต้องต่อสู้อย่างหนักตามอาการของพระเสาร์เพื่อให้ได้ในสิ่งที่หวัง เพราะตำราบอกผลคือ พวกท่านจะได้ลาภใหญ่ก็ต้องใจอันสำราญ ในระดับ 30 ปีในชีวิตพระเสาร์จรให้คุณงามความดีแบบนี้แค่ครั้งเดียว เพียงแต่ต้องผ่านการต่อสู้ดิ้นรนหรือประมูลหรือแข่งขัน หรือต้องแก้ปัญหาอุปสรรค อีกอาการหนึ่งที่มีโอกาสอาจเกิดกับพวกท่านคือ มีหนี้เข้ามาพัวพันในชีวิตของพวกท่านทั้งแบบลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ แต่จะเป็นหนี้ดีมากกว่าเสีย คาดว่าจะก้อนใหญ่เสียด้วย ตามระดับวาสนาของแต่ละคน 9. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีกัน อาการที่จะเกิดกับพวกท่านตามตำราคือ ระยะนี้หากได้อะไรเพียงกลางๆไม่วิเศษเลิศเลอ รวมทั้งเรื่องแฟน ตามโฉลกจะได้ของบ่เลิศ พร่องพอใช้การ ยังดีที่ได้ อีกทั้งเป็นระยะที่อารมณ์อาจจะขุ่นมัวบ่อยๆ เกี่ยวกับรายได้พิเศษหรือคู่ครอง หากมีสิ่งท้าทายเข้ามาในชีวิต ระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ถึง 9 พฤศจิกายน 2564 ขอแนะนำเคล็ดให้กล้าเลือกแนวทางใหม่ในการใช้ชีวิต หรือหากต้องเดินแนวทางเก่า ต้องหาทางต่อยอดให้ไกลกว่าเดิม 10. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีตุล ตำราบอกเป็นระยะที่จะได้ทุกข์ในการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะ หรือสร้างอาณาจักรของชีวิต เช่น บางท่านซื้อบ้าน รถพร้อมกันแล้วเครียด บางท่านซ่อมแซมบ้าน บางท่านเครียดเรื่องเรียน เป็นต้น เคล็ดของชีวิตช่วงนี้ คือหากพวกเพื่อนๆเตือนอะไรก็ควรจะฟัง แม้พวกเขาจะช่วยอะไรไม่ได้ ตามโฉลกจะมีทุกข์ เพื่อนฝูงปลุกให้หม่นหมอง บางท่านพ่อแม่อาจป่วย พึงระวังอย่าให้ทุกข์เรื่องในบ้านหรือกงสีกระทบงาน 11. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพิจิก เป็นอีกหนึ่งราศีที่จะได้คุณงามความดีจากพระเสาร์จร คือจะเริ่มออกจากทุกข์ทางการเงินที่แบกมานาน กลับเป็นได้อะไรดีๆจากพระเสาร์จรในรอบ 30 ปี ตามตำราบอก จะได้เพลิดพรายยศเงินทอง เช่น ได้เซ็นสัญญา เอกสารทางการเงินใหญ่ๆ คาดว่าคุณงามความดีจากพระเสาร์นี้จะแผ่ไปยังลูกหลาน วิถีชีวิตในบ้านแบบไม่คาดฝันด้วยเช่น บางท่านจบคดีมรดกที่ฟ้องร้องกันมานานเป็นต้น 12. ท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนู ทุกย้ายออกจากตัวพวกท่าน ไปทุกแบกภาระ เครียดด้านการเงินแทน แต่ไม่ว่าจะทุกข์แค่ไหน ปลายทางน่าจะหวังได้ว่า เมื่อพวกท่านต่อสู้เต็มที่แล้ว ความมั่นคงทางการเงินพอเป็นอันหวังได้ คู่มือในการรับมือคือ อย่ายอมให้ทุกข์เครียดนำหน้าชีวิต อย่าไปรับฝากของหรือค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด เพราะตำราบอกไว้ชัดเจนว่าระยะนี้ เพื่อนฝากของอย่ารับรองจะชิบหาย โปรดทนทุกข์แรงกดดันไปให้ถึงมีนาคม 2566 ที่สิ่งดีๆจากพระเสาร์จรรอพวกท่านอยู่ ส่วนการรับมือพระเสาร์คือ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ฟองสนานจามรจันทร์